สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวกันนะครับ สำรวจราคางัวประจำวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ พี่น้องรับชมอยู่ไสเราฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยครับว่าภาพเสียงชัดเจนบ่อยากให้ช่องเพิ่มศักดิ์ถ่ายทำแบบใดแน่สอบถามแบบใดแน่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับต่อไปไปฟังราคางัวนำกันเลยนะครับ ตัวนี้หลายปานใดเนาะครับ
งัวเพิ่นงัวหอยมี
เจ้าของเพิ่นอยู่ทั้งพุ่นบ่
นั่นๆๆเจ้าของเราอยู่ของ เขาว่าเราปวดขาเขาห้อง38,500
ห้อง 38,500 นะครับผมตัวนี้เด้อพี่น้อง แดงดีเนาะ คลิปหูดำติดสายกระทบจักหน่อยเด้อครับตัวนี้
ยังไปกินน้ำเมื่อได้จุง
38,500 บาท นะครับ มีเบอร์โทรฝากบ่ครับ
เอาน้ำเล่าเลย
ได้ครับผมได้ครับ
แจกเขาโทรมาพ่อได้เราจะจัก
ตัวนี้แหละครับผม
ตัวนี้คือกันนี่ตัวนี้ของเรากัน
38,500 บาทบอกราคา
ตัวนี้เท่าเก้า
29เนาะ 29,000 บาทนะครับ ฟังนี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้23
23,000 บาท
23,000
23,000 บาทนะครับผม งัวได้ประมาณจักปีครับประมาณปีกว่าเนี่ยนะครับเนาะ
ปีกว่านี้
23,500 บาทนะครับ ชัดบ่ ชัดบ่ครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
08
08
547
547
573
573
14ครับ
14
ครับ
นะครับผมพิกัดคอกอยู่ไสก็ครับ
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
พร้อมส่งเด้อครับผมยกชุดนี้จักบาทเนาะครับ
ครับ สามตัวรถนี่บ่ สามตัวก็สิร้อยแน่ๆนี่ละ
3 ตัว 100,000นะครับ100 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คู่นี้แหละครับนี่
คู่นี้บ่ครับ
คู่นี้หลายไปเลยครับผม
คู่นี้บ่ครับคู่นี้52ครับผม
52,000 บาทนะครับคู่นี้ถ้าแยกโตล่ะครับเป็นโตละจักบาท
ไปแยกตัวบ่ตัวละ6,000ครับผม
ตัวละ26,000 บาท
ครับ
นะครับตัวนี้26,000 บาท
ครับ
ตัวนี้ก็26,000 บาทเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
062ครับผม
062
89
89
57
57
517ครับ
517พิกัดคอกเขาอยู่ไสก่อครับ พิกัดคอกเขาอยู่ไสก่อครับผม
อยู่ร้อยเอ็ดครับผม
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะอยู่ในเมืองเลยบ่ครับ
บ่ครับอยู่นอกเมืองครับ
อยู่นอกเมืองเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเข้ามากันแล้วกันพร้อมส่งนะครับเนาะ
พร้อมส่งครับ
ราคาส่งก็คุยกันอีกที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ ถ้าเทียบเพิ่นขอค่าน้ำมันเพิ่ม
แม่น
ครับผม ตัวนี้แหละครับ ลูกของตัวไหนครับพี่
ซีไว้ครับ
ลูก CY บ่ลูก CY 096นะครับ
มีใบมีหลอดครับ
เอกสารใบหลอดครบนะครับ สูงราวๆ135เนาะ
นะครับ
สูง135เนาะ
โอ้ว่าร้อยเกือบ804นี่
แป140นะครับ เปิดราคาเวลาไปไหนครับ
47,000ครับ
47,000 บาท
ครับ
นะครับผม เปิดไป47,000 บาท อกหางง่ายดีนะครับ
ครับ
ขั้วหางตกดินเลย 47,000 บาทนะครับพิกัดคอกเขาอยู่ไสก่อนครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
อาจสามารถ 080ครับ
080
106
106
3200ครับ ครับ
3200นะครับผม โอ้แดงสดดีนะครับผม
นี่ครับ
แดงสดดีครับแดงสดดี สวัสดีครับ ตัวนี้หลายไปไหนเนาะครับผม มามึงว่าทาง โซนสายมือนะครับผม มาประจำบ่ครับ
มาประจำ
มาประจำเนาะครับเนาะ ตัวนี้ลูกของตัวไหนครับ
ตันจ้ะ
ลูกเจ้าฮุตตันเนาะเช็ดเขาเรียบร้อยนะครับคลิปหูดำด้วยพี่น้องนะครับ ลำตัวยาวดีนะครับเขาสูงหลายไปไหนครับตัวนี้
140
สูง140นะครับ ลูกฮุตตันสูง140เปิดราคาไว้หลายไปไหนครับ
42จ้ะ
42,000ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
098
098
881
888
881 881
881
2846
280
2846
2846เบอร์โทรขึ้นหลายเบอร์เถอะเบอร์โทรขึ้นหลายตัว8เถอะ บอกเบอร์โทรชัดเจนให้พี่น้องอีกที่หนึ่งนะครับ
098
098
881
881
2846
2846นะครับผมสำหรับลูกพุตตันตัวนี้นะครับผมมีตำหนิเนาะ เขามีอัน ช่องทางติดต่ออื่นบ่ครับ Facebook Line
มีแต่เฟซบุ๊กจ้ะ
มีแต่ Facebook เนาะ เฟซซื้อเฟซอย่างครับ
กุลรัตน์มีแก้วภาษาอังกฤษค่ะ
กุลรัตน์
มีแก้ว
มีแก้วภาษาอังกฤษเนาะเพื่อพี่น้องเขาอยากเห็นภาพในอีกมิติหนึ่งก็ add เฟซ add เลียงเข้าไปแล้วก็ส่งรูปง้อให้เพิ่นมึงกันแล้วกันเนาะขอบคุณหลายๆครับ ทัดกันมานี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับผม
อันตัวนี้
เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
ที่เก่า
49,000เนาะ
มีใบจด F1
อ๋อมีใบจด F1 นะครับลูกของตัวใดเนาะครับนี่
SK520
SK520 นะครับสูงราวๆ135เนาะ สูงราวๆ135นะครับ เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
49,000
49,000 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
086
086
330
330
6052
6052นะครับ SK520 บ่ทันได้สมนะครับเนาะ ท้องว่าง
แม่นจ้ะว่าสม
ท้องว่างนะครับบ่ทันได้ผสม
ห้อง87ตัวไหนพอ82แหมนี่แหม
กำลังต่อรองราคากันนะครับ
ผู้นี้เอา65นี่ไป ตัวนี้ก็ห้อง65ตัวนั้นก็ห้อง42
กำลังต่อรองราคากัน นะครับ ขอว่าเบิ่งครับ สวัสดีครับคุณตาครับ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ โอ้เบอร์โทรน้ำย้ายบ่ โอ้ ครับผม ตัวนี้นะครับนี่ ราคาหลายไปไหนครับ 22,000นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ป่ะ
แม่นจ้าตัวผู้
ผู้นี่หลายไปไหนครับผมไปทางนี้เนี่ย
กันจ้า22,000
22,000คือกันเนาะ
จ้า
ตัวนี้22,000นะครับ 22,000ว่าจะปีละครับ
งัวเด็กขวบหนึ่งจ้า
ขวบหนึ่งปีหนึ่งพอดีเนาะ
จ้า
22,000นะครับเนื้อหนังหลายดีตัวนั้นแม่นป่ะครับ
อันนั้นบ่แม่น
ตัวนี้ก็22,000เนาะ
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรติดต่อให้พี่น้องนะครับ
095
095
787
787
7064
7064นะครับพิกัดฟาร์มเขาอยู่ไสก่อนครับ
จ้า ยุคกาฬสินธุ์จ้า
ยุคกาฬสินธุ์นะครับเอามาสู่มือเหมือนป่ะครับ
กาดบางนาจะได้งัวกลับมา
ไปนัดใดแน่ครับ
ไปสมเด็จจ้าสมเด็จภูดินบรรหารสารคาม
สมเด็จภูดินบ้านหัน101
จ้า
โอเคครับ
มันไกลเขาเปิดเรียกว่า
สวัสดีครับผม
ใจถึก
อันนี้
บนลงนะครับเนาะ
หลักฐานเมื่อนั้นชัดเจนครับ
บ่ชัดเจน
ฝากไว้ครับ
ตัวนี้แหละครับผม
ตัวนี้ผมก็ว่ามาซื้อไปเลี้ยงนี่แหละครับ
โอ้มาซื้อไปเลี้ยงใส่ต้อแล้วครับบัดนี้
กันทละครับ
กันทละ
บ้านเรา
โอ้หนาดีเนาะตัวนี้เนาะ ซื้อหลายมาไหนล่ะครับตัวนี้
ซื้อต่ำ30,000อยู่500
โอ้29,500 บาท
แม่นครับ
โอ้ได้ดีอยู่ครับ มาตรฐานอยู่ครับสายตาดีแท้ ไอ้บอกพี่น้องนะครับวิธีเลี้ยงงัวเรียกแบบไหน
วิธีเลี้ยงก็ให้หญ้ามันกินดีๆมันเอาใจใส่มันหรอกครับ
วิธีเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงงัวซื้อขายกันนี่เขาเรียกแบบไหน
ตาม พอ
ตามประสบการณ์
ไม่ได้เลี้ยงไว้บ่ขายมาซื้อตลาดโดนๆขายแล้วจังมา
ครับผมแสดงว่าพ่อนี่ตาถึงเติบอยู่แล้วเนาะ เขายางหาไปเรื่อยๆพ่
จักแล้ว ยาง เลาะจนเมียได้ตัวเดียวเลยแล้ว
อยางคักๆหามึงคักๆคนเลยเนาะ
หาครับ
โอ้ครับ
เราตาได้ตัวเดียวนี่
ครับผมเสียวจากโตครับมื่อนี้
โอ้ตั้งใจตะกี้ว่าจะเอาแม่กับลูกแล้วบัดนี้มันบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแม่ลูกบ่เข้าตาเนาะ
บ่เห็นแม่ลูกเป็นแต่อยากได้
มาเข้าตาตัวนี้เนาะครับเนาะ
เลยได้ตัวสาวก็เอาตัวสาวแล้ว
โอ้มึงบ้านนี้ผมสิทายให้มึงนะครับพี่น้อง นี่ หนาตึบเลยครับ เรียกงัวให้เรียกแบบนี้เนาะครับพ่อเนาะ
ก็คือกับว่าแม่นคักๆแล้ว
นี่แหละครับตัวนี้ละนะครับ มาตรฐานเลยครับตัวนี้ครับ มีพี่น้องมักน้ำนี่ปล่อยป่ะครับตัวนี้
โอ้ยมันก็สิปล่อยอยู่ละ
ปล่อยอยู่นะครับเนาะ
ให้เอาไปผัดไปสีซะก่อน
เดี๋ยวเอาไป
มันให้มันเหลี่ยมขึ้นก่อน
ขุนก่อนเนาะ
แม่น
เอาไปใส่หญ้างามๆซะก่อนเลยพี่น้องนะครับ
โอ้ยมันสิงามขึ้นอยู่เด้ล่ะกันเอาไปใส่หญ้า
สดดีแล้วครับตัวนี้สดดี ปากง่ายพร้อม นะครับ
นี่ละมันกินหญ้าดีครับ
สดดีปากง่ายครับ ไม่ได้ตีเรื่องเขาว่าเขาเนาะ
บ่ครับ
โอ้พอสายตาดีครับ
บ่ได้แต่งมัน
นะครับ
บ่ได้แต่งทรงมัน
หนังหนาสายใหญ่ ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จังใดล่ะครับตัวนี้คู่นี้
ห้อง27ครับผม
27,000บ่ครับโอ้ 27,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ลูกแม่โบดครับ
นะครับ ลูกเป็นลูกของตัวใดเนาะครับเนี่ย
ไอ้บ่ฮู้กันครับผม
ลูกโคมโตเนาะ
ครับผมตัวต้นโต
27,000นะครับ
27,000ครับ
27,000 บาท
ต่อได้หน่อยหนึ่ง
นะครับพิกัดคอกเขาอยู่ไสก่อครับ
ไอ้อยู่บรบือครับผม
อยู่บลบือจังหวัดมหาสารคามนี่เนาะ
ครับผมตำบลโนนราศีครับ
โอ้ เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
063
063
025ครับ
026
025
025
8191ครับ
8191
ครับ
นะครับผม
ติดต่อโชคยุรีเจริญฟาร์มครับผม
โช
โชคยุริเจริญฟาร์ม
คยูริเจริญฟาร์มนะครับ มีพอพันธุ์อยู่ในหันนู้นครับ
แม่นครับผม
พอพันธุ์ซื้อยังก่อนครับ
แลมโบครับ
เจ้าแลมโบ้เนาะผสมตัวละเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวละพันครับไอ้
ผสมตัวละพันเนาะครับเนาะ
แล้วก็รับประกัน3 เทียแล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันตามระยะทางครับผม
ค่าน้ำมันรับประกัน 3 เทีย
ตามระยะทาง
ผสมเทียละพัน
ครับผม
ประกัน3 เทีย
ครับผม
นะครับผมมีเฟซบุ๊กปะครับ
ไอ้ เฟซบุ๊กกับโชคยุริเจริญฟาร์มครับ
โชคยูริเจริญฟาร์มนะครับพี่น้อง add เฟซ add ไลน์เข้าไปด้วยครับพี่น้องอยากเห็นพ่อพันธุ์หรือว่าอยากเห็นงัว แล้วก็ส่งรูปส่งภาพให้กันมึงในอีกมิติหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
063 02
063
ครับ 025
025
8191ครับ
8191
ครับผม
นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ มามึงราคางัวผูกันด้วยครับพ่อสวัสดีครับ ผูนี่ได้จักปีแล้วครับผม
ปี 8 เดือนนี่นะ
ปีเดือนปีกับอีกเดือนเนาะ
ปี 8 เดือน
ปี 8 เดือนเนาะครับ บ้านนี้ราคาหลายปานไหนครับบ้านนี้
20,000
จังหมื่นกว่าครับ
20,000
20,000ถ้วนนะครับเนาะ นี่นะครับ 20,000นะครับ 20,000 บาทหนาใหญ่ดีเนื้อหนังหลายดี นะครับ เชื่องดีนะครับผม พ่อมีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับ
มีอยู่
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
090
080
090
090
859 859
859
6823
6823นะครับ สำหรับราคาเนื้อนะครับเลยราคางัวผูตัวนี้นะครับ มีคนมาให้รุด2บ่ครับ
ให้รุดอยู่
ให้รุดก็เลยบ่ทันได้ปล่อยเนาะครับเนาะ ราคาใดก่อนค่อยสิปล่อยนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทั้งช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขออำลาพาจากกันเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับพี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์แล้วกันนะครับ วันเสาร์เจอกันอยู่ตลาดนัดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันพุธเจอกันที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ